บิตคอยน์เคยเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ร้อนแรงที่สุดหลายปีที่ผ่านมา ประเทศเอลซัลวาดอร์ ประธานาธิบดีถึงกับประกาศให้บิตคอยน์นั้นใช้ในการแลกเปลี่ยนใช้ในการซื้อขายสินค้าได้อย่างถูกกฎหมาย แต่วันนี้บิตคอยน์อาจจะทำให้ประเทศเอลซัลวาดอร์ถึงกับล้มละลายได้ ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นับว่าเป็นยุคทองของคริปโตเคอเรนซีหลายเหรียญนั้นทำยอด new high กันเป็นว่าเล่นค่ะ โดยในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด บิตคอยน์ถือว่าเป็นเหรียญที่เป็นผู้นำของตลาด ก็สามารถทำ all time high เหนือ หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้คนทั่วโลกเริ่มหันมาสนใจการลงทุนในคริปโตกันมากขึ้น เพื่อหวังว่าจะกลายเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืน แต่ในมุมมองของนักลงทุนบางคนแล้ว เขาเชื่อว่าคริปโตและบิตคอยน์จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกการเงินไปตลอดกาล และหนึ่งในผู้ที่เชื่อมั่นในบิตคอยน์อย่างสุดหัวใจ ก็คือนายยิบบูเคเล่ ประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์ค่ะ เขามุ่งมั่นที่จะให้บิตคอยน์กลายเป็นสกุลเงินที่ถูกกฎหมาย และก็ผลักดันให้เอลซัลวาดอร์กลายเป็นศูนย์กลางแห่งบิตคอยน์ของโลก ด้วยความหวังว่าจะนำพาให้เอลซัลวาดอร์นั้นหลุดพ้นจากความยากจนให้สำเร็จ และด้วยภาพลักษณ์ของนายยิบบูเคเล่ที่เป็นผู้นำหัวสมัยใหม่ เป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่ ทำให้ตลาดคริปโตที่แสนจะสดใสณช่วงเวลานั้น ไม่มีใครสามารถขัดขวางการเข้าซื้อบิตคอยน์เข้าคลังของบูเคเล่ได้เลยค่ะ แม้ว่าเงินที่ใช้ในการซื้อเหรียญบิตคอยน์นั้นจะมาจากภาษีประชาชนก็ตาม โดยประธานาธิบดีบูคาเล่นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อบิตคอยน์จากมือถือของตนเองค่ะ เขาสามารถตัดสินใจด้วยตัวเอง โดยใช้เงินภาษีของประชาชนนั่นเองค่ะ และแม้ว่าจะต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ก็จะไม่อาจหยุดความมุ่งมั่นของผู้นำหนุ่มคนนี้ได้ ในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของตลาดคริปโตขาลง บูคาเล่ยังคงช้อนซื้อบิตคอยน์ต่อไปค่ะ แล้วก็มีการประกาศผ่านบัญชี ทวิตเตอร์ ส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ตามเวลาท้องถิ่นของเอลซัลวาดอร์นะคะ บูคาเล่ก็ทวีตว่าเขาได้ซื้อบิตคอยน์เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบ บี ที ซี ที่ราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ณ วันที่เราถ่ายทำคลิปนี้นะคะ ข้อมูลในเว็บไซต์ เอลซัลวาดอร์ อินโฟ เปิดเผยว่ารัฐบาลเอลซัลวาดอร์ถือครองบิตคอยน์ทั้งสิ้น สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บี ที ซี คิดเป็นต้นทุนเหรียญละ สี่หมื่น สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่ปัจจุบันนี้ราคาบิตคอยน์กลับลดลงมามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลดลงมามากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่บูเคเล่ประกาศแผนของเขาในเดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คิดง่ายๆแบบนี้ค่ะ มูลค่าบิตคอยน์ที่เอลซัลวาดอร์ถือครองอยู่ทุกวันนี้ ลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง เป็นผลมาจากตลาดคริปโตอยู่ในช่วงขาลง เรียกได้ว่าจนถึงตอนนี้นะคะ เอลซัลวาดอร์เดิมพันความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของประเทศไว้กับบิตคอยน์แล้วล่ะค่ะ ถ้าในอนาคตบิตคอยน์ราคาขึ้นไปมันก็ดีแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้ามันคงไว้ที่ราคานี้ก็อาจจะทำให้เอลซัลวาดอร์ต้องล่มสลายไม่ต่างจากเวเนซุเอลา สิ่งที่ซ้ำเติมก็คือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเอลซัลวาดอร์กลับลดลงค่ะ การขาดดุลและอัตราส่วนหนี้สินต่อ จี ดี พี ของประเทศยังคงสูงอยู่มาก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นตัวชี้วัดหลักที่ใช้สะท้อนว่าเอลซัลวาดอร์กำลังเป็นหนี้ ซึ่งสวนทางกับแผนการของบูคาเล่ที่พยายามจะสร้างให้เอลซัลวาดอร์หลุดพ้นจากความยากจน มูดี้ซึ่งเป็นสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือได้ลดอันดับความน่าเชื่อถือของเอลซัลวาดอร์ลงจากปัญหาหนี้ของประเทศที่พุ่งสูงขึ้น โดย Moody's ระบุว่าความพยายามที่เกี่ยวข้องกับบิตคอยน์เป็นเหตุทำให้ประเทศตกต่ำลงอย่างรุนแรง และปัญหาทั้งหมดทั้งมวลมาจากความดื้อรั้นของประธานาธิบดีบูเคเล่ที่ไม่ฟังคำเตือนของใครเลยค่ะ ย้อนไปก่อนหน้านี้ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ก็เคยออกมาเตือนให้เอลซัลวาดอร์ยุติการใช้บิตคอยน์เป็นเงินตราชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย และยังชี้ด้วยนะคะว่าคริปโตเคอเรนซีคือความเสี่ยงมหาศาล และอาจจะส่งผลรุนแรงให้ประเทศล้มละลายตามเวเนซุเอลาได้ ขณะนี้เอลซัลวาดอร์เป็นหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อยู่ทั้งสิ้น สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ต้องเริ่มจ่ายคืนในปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ค่ะ เป็นจำนวน แปดร้อย ล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่ามีโอกาสมากถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เอลซัลวาดอร์น่าจะผิดนัดชำระหนี้เงินกู้ และเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง บูคาเล่ก็ได้ทวีตว่าเขาได้ปรับแผนชะลอหนี้ที่เกิดขึ้นหลังจากการกู้ยืม ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยการตั้งเป้าไปที่พันธบัตรของประเทศ โดยเขาได้เขียนร่างกฎหมายส่งไปยังรัฐสภาเอลซัลวาดอร์ขอกู้เงินเพื่อเป็นทุนในการชำระหนี้ให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ และนำมาซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งก็จะครบกำหนดในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่ ยี่สิบห้า โดยแผนการซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาลนี้เป็นไปเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ แน่นอนนะคะว่าเรารู้กันดีอยู่ว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ยิ่งเป็นคริปโตที่ขึ้นชื่อเรื่องความผันผวน แล้วก็มีความเสี่ยงสูงมากๆแล้ว คนเป็นผู้นำยิ่งเป็นผู้นำประเทศแบบนี้ จะตัดสินใจอะไรต้องคิดหนักคิดนานหน่อยนะคะ เพราะความลำบากอาจจะตกมาอยู่ที่ประชาชนทั่วไปได้ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เอลซัลวาดอร์จะรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้หรือไม่ เป็นเรื่องต้องติดตามค่ะ